สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kafae กาแฟสีเข้ม Channel นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเข้าป่าไปเป็นระยะทางช่วงสั้นๆนะคะทุกคนเพื่อว่าเราจะไปเจอกับ ความ งามของธรรมชาตินะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ตามพี่แฟร์ไปเลยนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ แป๊บเดียวนะคะทุกคนเป็นช่วงระยะเวลา การเดินทางสั้นๆสั้นมากเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะตะลึงกับความงดงามนะคะของธรรมชาตินะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นไกลๆไหมคะ เห็นไหมคะข้างหน้าเรานั้นก็คือเราจะเห็นเป็นสายน้ำนะคะ สายน้ำแล้วก็เห็นจากแสงตะวันนะคะทุกคน แสงตะวันเจิดจ้าผ่าน ร่มเงาของต้นไม้มานะคะ ตรงนี้ยังไม่เคยถ่ายนะคะทุกคนมุมนี้ <laughs> ปกติพี่จะถ่ายหมดทุกมุมแล้ว มุมนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยไหมคะต้นไม้ใหญ่นะคะ น่าจะเป็นต้นก้ามปูนะ ไม่แน่ใจแล้วเลยว่าน่าจะเป็นต้นก้ามปู ตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำเล็กๆนะคะ เป็นสายน้ำเล็กๆนะคะ ตรงเนื้อที่ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ของในส่วนของกวานพะเยาอยู่นะคะ เพราะว่ากวานพะเยามีเนื้อที่กว้างมากนะคะทุกคน อันนี้จะออกมาสายนอกแล้วนะ จะไม่อยู่ตรงในเมืองนะคะ นี่ค่ะพาทุกคนมาชม ธรรมชาติตรงช่วงนี้นะคะ ที่มีสายน้ำตรงนี้นะคะ แสงตะวันก็จะสาดส่องเข้ามา แต่ก็จะมีเงาของต้นไม้บังอยู่นิดนึงนะคะทุกคน ตรงนี้ยังไม่เคยพามาเนาะ ยังไม่เคยถ่ายอะค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยไหมคะ <laughs> สำหรับพี่นะสวยหมดนะคะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม มันจะเห็นช่องเป็นช่องตรงนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่นิดนึงแบบ เข้ามาแล้วก็เข้ามาคนเดียวมันเปลี่ยวนะคะ ทุกคนเปลี่ยวมากเลยนี่ อันนี้ก็จะพาทุกคนเดินกลับออกไปแล้วนะคะ <laughs> นี่ก็จะพาทุกคนเดินกลับนะคะ กลับเส้นทางเดิมนะคะทุกคน แต่มันเปลี่ยวนะคะ มันเปลี่ยวนะคะ เดินเข้ามานะคะ ผู้หญิงคนเดียวนะคะ เดินเข้ามาเปลี่ยวมาก เมื่อกี้ก็ หันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวานะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะมี ก็มีคนเข้ามาอยู่นะคะ เขาก็จะ นี่เราก็กำลังจะออกไปนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่พี่เคยมาถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็ถ่ายตรงนี้อยู่หลายวันแล้วนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะ <laughs> ตัวเองยังไม่เบื่อก็เข้าใจว่าเพื่อนๆ FC คงยังไม่เบื่อเหมือนกันใช่ไหมคะ นี่มันสวยนะคะ ทุกคนดูสิ พอเราถ่ายออกมาแล้วมันสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยสวยงามเลยนะคะ นี่เดินออกไปแล้วนะคะ ทุกคนมันเป็นช่วงที่เข้าป่าระยะเวลาสั้น ๆ แต่ก็กลัวนะคะ เมื่อกี้เดินเข้าไปคนเดียวเพราะว่าข้างในมันจะออกมืดๆแล้วก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะเขากลับกันหมดละ นี่เห็นไหมคะแสงตะวัน เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็จะมีคลิปแสงตะวัน จะลับขอบฟ้าไปเป็นของวันนี้นะคะ คือแต่ละวันเนี่ยสีของท้องฟ้าสีของก้อนเมฆก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนก็จะสวยงามไปแต่ละวันนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะสีสันของท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนไป ทุกวันนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนสวยมากเลยนะคะ แต่พี่จะทำอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปอีกคลิปจะเป็นแสงตะวันโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้เป็นเวลาช่วงเย็นนะคะ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ไอ้ตรงช่วงนี้ยังไม่เคยถ่ายนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เคยถ่าย พี่ชอบถ่ายที่แบบว่ามันมีติดต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ สวยสวยงามมากเลยนะคะ เสียงไม่ค่อยมีนะคะทุกคน <laughs> เสียงแห้ง <laughs> นี่ สวยมากนะคะเห็นไหมสีของท้องฟ้าก็จะไม่เหมือนในแต่ละวันเนาะที่พี่มาถ่ายทำจะเป็นสีฟ้าสีครามบ้างนะคะ สี ออกสีอะไรนะ สีชมพูอ่อนๆก็มีนะคะ